วันนี้คุณครูจะ มาแนะนำนะเขาเรียกว่าปากกาเจลอันนี้นะ ซึ่งหลายคนเวลาเห็นคุณครูเขียนผ้าเนาะถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นพวกเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยบางทีอะสีอะพวกเนี้ยมันจะติดลงไปบนผ้าแล้วซักไม่ออกอะเนี่ย และเลอะเทอะนะบางทีเราทำแล้วก็ไม่ออก หรือหลายคนแบบว่าเอาชอล์กสีมาขีดอ่ะนวลขอยืมชอล์กสีอันเด็กชอล์กสีชอล์ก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  เห็นไหมต้องบอกเลยชอล์กเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครนิยมละมาเปลี่ยนเป็นอันนี้ นี่ไงโอ้ขอบคุณนะคะ นี่ ก็คือยังใช้กันอยู่แหละเนาะแต่ว่าเนี่ยคือมันต้องนั่งเหลาอ่ะมันต้องมีความพยายามในการเหลาเนาะแล้วมันจะหนาบางคนก็ใช้ไปก็หัก จริงๆยังใช้ไม่หมดอันหรอกหักหมดเนาะแล้วเส้นน่ะมันจะใหญ่ เนี่ยบางทีก็ขีดไม่ติดบางทีก็ขีดติดก็แล้วแต่นะ ก็ไม่ค่อยสะดวกเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะมาแนะนำปากกาเจลอันนี้คือปากกาเจลมีหลายสีมากเลย และแท่งเล็กๆเหมาะมือเพราะอะไรทำไมถึงทำแท่งเล็กเพราะว่าเนี่ยตัวปากกามันก็จะใกล้เคียงกันเห็นปะ ความแหลมมันจะมี แล้วมันสะดวกจับถนัดมือเนาะอย่างสมมติว่า เราขีดอ่ะคุณครูเอาเส้นนี้เพราะว่านี่สีมันมีให้เลือกหลายเฉดเนาะเพราะว่าเราจะได้ เลือกสีที่มันเหมาะกับผ้าเราไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยครูไม่เอาอะขีดแล้วมันเป็นปากกาเนี่ย มันลบออกเดี๋ยวคุณครูจะไปทำให้ดูว่ามันลบยังไงเนี่ยชัดเจนเหมือนเราใช้หมึกขีดนั่นแหละแต่นี่มันเป็นเจลรีดโดนความร้อนก็ออกหมดอ่ะเดี๋ยวเราขีดหลายๆอัน อันนี้น้ำเงินไปแล้วใช่ไหมเจอแดง ดูซิมันจะออกไหมอ่ะ นี่ไม่ใช่ปากกาหมึกซึมนะมันมีขายนะนี่มันเรียกปากกาเจลเดี๋ยวบางคนบอกอ้าวครูเห็นครูเอาปากกาหมึกซึมขีดไม่ใช่ให้ดูก่อนนี่คือปากกาเจลเห็นไหมเนี่ยข้างในมันจะมีอย่างนี้ อันนี้คือดีงามมากราคาก็ไม่แพงแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลใจ เส้นเนี่ยชัดเจนเวลาเรากดรอยขีดอะไรเนี่ยชัดเจนแล้วพอเราไปรีดมันก็หายเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองทำสัก3สี คุณครูมีตั้ง4สีเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะขีดให้เราเห็นชัดเจนเดี๋ยวส่วนสีขาวครูจะขีดในอันนี้นี่ครูทิ้งไว้ด้วยนะนี่คือทำไมถึงว่าครูยังไม่เอาไปรีดครูจะทิ้งให้เราคิดว่ามันแห้ง คิดไว้ให้ว่ามันแห้งนะแต่เดี๋ยวเราไปรีดออกแล้วมันก็จะออกหมดเลยนี่3สีนะคราวนี้เรามาลองสีขาวคือสะดวกแล้วก็มีให้เลือกหลายสีนะอันนี้ค่ะหลายคนอยากเอ้ยครูมันซื้อได้ที่ไหนเนาะมันซื้อได้ใน Shopee นะ ร้านออสแอนด์เอครูชอบลืมชื่อชื่อจะเป็นของเล่นกระจุกกระจิกอะเธอไปซื้อนะ อันนี้ครูแนะนำไปหลายทีแล้วอันนี้คือดีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเราก็จะไปลบมันไปลบมันแต่เราลบด้วยอะไรลบด้วยความร้อนคือสีขาวเนี่ยถ้าเราขีดไปตอนแรกมันจะยังไม่ชัด รอแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นมาเหมือนมันแห้งอะนะ แต่หลายคนก็คิดว่ามันจะลบออกไหมไปครูจะพาไปรีด อันนี้มารีวิวให้ดูว่าเอ้ยมันใช้ดีนะเราก็สามารถที่จะสั่งมาได้แท่งละ4 บาทแกถูกกว่าชอล์กสีอีก แท่งละ4 บาทเนี่ยใช้ได้หลายครั้งถ้าชอล์กสีเนี่ยอันนี้นี่ดูดิ เริ่มหลุดแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไง สนุกสนุกเลยทีเดียว เพราะอะไรเพราะว่าพวกเราอ่ะเนี่ยเดี๋ยวครูให้ดูเส้นที่ครูขีดอันแรกไว้ด้วยนะ ที่ครูขีดไว้ด้วย <laughs> ที่ครูขีดไว้ด้วยสีนะเป็นไงล่ะออกหมดออกหมดจะไม่ต้องกลัวเลยไม่ติดไปถึงชาติหน้าเหมือนกระดาษกดรอย
ต้องเตารีดร้อนๆหน่อยเนาะ
เป็นไง นี่ยังไม่ร้อนนะนี่ยังไม่ร้อนนะยังออกหมดเลยดู แต่ต้องขอร้อนนะเพราะมันเป็นปากกาเจลที่ ออกด้วยความร้อนอ่ะมาดูอันนี้กันบ้าง นี่แท่งละ4 บาทเธอคุ้มเวอร์30แท่ง เหลือ3 บาทถูกถูกมากอันนี้นี่ครูใช้สีอ่ะเธอดูดิลบให้ตาย ติดไปถึงชาติ อันนี้สีนะไม่มีทางออกนะแต่นี่เจลหมดแล้ว เธอรีดไปเรื่อยๆยิ่งหมดเนี่ยไม่เหลือแล้วเห็นไหม นี่นะขีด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 กันไปเลยทีเดียวเยอะๆเลยเนี่ย คุณครูขีดให้แบบว่า ไม่ต้องกลัวเสื้อเปื้อนกันเลยทีเดียวนะขีดไป ขีดไปดูนะมันต้องรอนิดนึงสีขาวเนี่ยเพราะว่าเจลอ่ะมันใสเนี่ยเห็นไหมพอมันขึ้นแล้วมันก็จะชัดเนี่ยไหมชัดแจ๋วเลยเนี่ยขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พอลบนี่ลบเหลือง ป้าบหมด อันเนี้ยเห็นชัดสุดเพราะว่าอะไรมันเป็นสีขาวพอคุณรีดหายอันนี้นี่ปากกา ดินสอสีไม่หายนะนี่ดินสอสีไม่หายนะเธอแต่เจลหมดแล้วลบไม่เหลือ เห็นไหมนี่คือดีมากครูจะบอกเลยว่า ถ้าสำหรับคนที่ชอบสีแจ่มๆเวลาจะกดรอยแล้วมันมองไม่เห็นนะเอาเธอเอานี่ขีดซ้ำไปเลยคุณครูแนะนำเลยว่าเธอใช้ปากกาเจลอะแท่งเดียวจบ ซื้อเยอะลดอีกต่างหากนะคะเนี่ยแท่งละ4 บาทใช้ได้ประมาณสักครูว่าน่าจะประมาณเกือบ20 ครั้ง30 ครั้งถ้าไม่หายสะกอดนั้นไม่โดนใครขโมยอะใช้ได้ดีทีเดียวนะแล้วมันมีปลอกปากกานะเธอก็ปิดสักหน่อย ใช้เสร็จแล้วก็ปิด อ่ะปิดไว้ แล้วก็เก็บไว้ได้นานนะเนี่ยอันนี้ก็เก็บไว้สะสมมีหลายสีด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลือกถ้าเป็นสีพวกนี้ก็ใช้กับผ้าสีเข้มๆถ้ามันเป็นพวกสีขาวสีอ่อนอะไรพวกนี้นะแต่ถ้าเป็นสีแดงสีน้ำเงินสีดำเนี่ยเธอก็ไปใช้กับผ้าที่มันสีอ่อนได้นะ มีนี่สีอ่ะโชว์กันมาให้เห็นเลยว่ามีสี เดี๋ยวคราวหน้าครูจะมารีวิวของดีๆให้อีกนะรอบนี้ปากกาเจลมีคนถามมาเยอะไงถ้าใครอยากให้ครูรีวิวอะไรหมายถึงว่างานพวกงานเนี่ยหรือว่าอยากจะรู้ว่าอุ้ยครูเดี๋ยวนี้มันมี อะไรทันสมัยอย่างเช่นคราวที่แล้วครูรีวิวเรื่องตีนผีโพ้งอะ ตีนผีที่มันม้วนริมได้อะนะหรือใครอยากแบบอุ้ยครูไปเจออะไรสิ่งแปลกใหม่มาก็มาคอมเมนต์ได้นะว่าครูสอนอันนี้หน่อยสิว่าเขาใช้ยังไงนะก็จะมาสอนนะคะอ่ะโอเค วันนี้ปากกาเจลนะอย่าลืม ถ้าอยากจะขีดอะไรก็เนี่ยนึกถึงปากกาเจลนะคะไปละเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันนะรีวิวใหม่